สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงสรุปผลการแข่งขันและอันดับหรือ ranking ในสัปดาห์ที่ผ่านมาของ SV.LEAGUE ญี่ปุ่นเพียงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็นับได้ว่าเป็นครั้งแรกนะที่ทีม NEC Red Rocket ได้ลิ้มรสกับคำว่าพ่ายแพ้เป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะฮะ NEC ก็พ่ายแพ้กับทีมของแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ 1-3 เซตก็แม้ว่าเกมนี้จะมีทั้งซาโตะวาดะ แล้วก็นวากลอนะครับ แต่ก็พ่ายแพ้กับ PFU ของทัดดาวนะครับ แล้วก็นัดนี้โอ้ PFU ก็มีวาลเดสนะครับของ PFU นี่โอ้โหนี่มาดีจริงๆเลยนะครับ น้องทำคะแนนสูงสุดถึง 24 คะแนนนะครับสำหรับ ranking ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ 14 ทีมยังอันดับเท่าเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหนานๆจะเจอแบบนี้ทีนะครับเรามาเริ่มจากอันดับที่ 1 นะครับ NEC และ Rocket นะครับชนะ 11 แพ้ 1 มีอยู่ 30 คะแนน อันดับ 2 ฮิเมจิวิกตอริน่าของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับ ชนะ 9 แพ้ 3 มี 28 แต้มเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ บุกไปชนะโอกายาม่า 3-0 ทั้ง 2 วันเลยนะครับ อันดับที่ 3 ฮิซามิสุสปริงของเจ้าเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับก็ชนะ 9 แพ้ 3 เหมือนกันนะครับมี 25 คะแนน ก็ชนะริวาเล่ 3-0 ทั้ง 2 นัดเลย ที่สำคัญคือฮิซามิสุสปริงชนะ 9 นัดติดต่อกันโอ้โหอะไรจะประมาณนั้น week นี้เตยยังไม่ได้ลงนะเพราะว่ายังไม่หายดีนะครับก็ทำให้อันดับบล็อกต่อเซตของเตยหลุด top five ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับที่ 4 นะครับคุโรเบะชนะ 8 แพ้ 4 มีอยู่ 20 คะแนน สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันเสาร์แพ้กับโทเร 1-3 วันอาทิตย์ชนะโทเร 3-0 อันดับที่ 5 ไซตามะวันเสาร์ชนะเดนโซ 3-2 วันอาทิตย์แพ้เดนโซ 0-3 ก็เป็นชนะ 6 แพ้ 4 มี 17 คะแนนนะครับอันดับ 6 โอซาก้ามาเวรัสนะครับวันเสาร์แพ้ควินซี่ 1-3 เป็นการแพ้เพราะว่านุสลาลงไปเล่นให้กับควินซี่หรือเปล่า <laughs> ก็ลงไปสลับเป็นตัวสำรองในช่วงหน้า 3 นะครับก็เป็นชัยชนะของควินซี่นะครับแล้วก็วันอาทิตย์โอซาก้ามาเวรัสก็พลิกกลับมาชนะ 3-1 รวม ชนะ 7 แพ้ 5 มีอยู่ 24 แต้มนะครับอันดับ 7 นะเป็นควินซี่คาริยาของนุสลาต้อมคำก็อย่างที่เรียนนะวันเสาร์นุสลาลงไปช่วยช่วงหน้า 3 ก็ชนะ 3-1 วันอาทิตย์แพ้ 1-3 สรุปชนะ 7 แพ้ 5 มี 21 คะแนน อันดับ 8 PFU Blue Cats ของแนนทัดดาวนะครับชนะ 6 แพ้ 6 มี 21 คะแนน วันเสาร์ชนะ NEC 3-1 โอ้โหเป็นทีมแรกนะที่ชนะ NEC ส่วนวันอาทิตย์ก็พ่ายไป 0-3 ก็สัปดาห์นี้ NEC ก็วาดาได้ลงมาเล่นแล้วนะครับ อันดับ 9 กุนมะกินริงของ 4T นะฮะชนะ 6 แพ้ 6 มี 19 คะแนน ก็เป็นการชนะอลันมาเล่ของสาวสาวสาวเพียวยูฟ่าแล้วก็เจ้าไก่นะชนะ 3-0 ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ อันดับ 10 เดนโซเอลบีชนะ 5 แพ้ 7 มี 16 แต้ม ก็สลับกันแพ้กับชนะทีมไซตามะนะครับ อันดับ 11 เอสติโมริวาเล่ชนะ 3 แพ้ 7 มีอยู่ 10 คะแนน ก็แพ้ทีมเตยนั่นแหละครับ ก็คือฮิมซาเมสึสปริงทั้ง 2 วันนะฮะทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ อันดับ 12 โทเรแอโร่ก็ชนะ 3 แพ้ 9 มีอยู่ 8 แต้ม ก็สลับกันแพ้สลับกันชนะกับทีมคุรุเบะนะครับ อันดับ 13 โอกายามะซิโก้ชนะ 1 แพ้ 11 มีอยู่ 4 แต้ม ก็แพ้กับฮิเมจิวิกตอริน่าของบุมบิมทั้ง 2 นัดเลยนะฮะทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ อันดับ 14 ก็อารันมาเล่ยามากาตะนะครับ ก็ยังเป็นอันดับบ๊วยเช่นเคยนะชนะ 1 แพ้ 11 มีอยู่ 3 คะแนน ก็แพ้เดนโซทั้ง 2 นัดเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นสรุปนะครับของ ผลงานของทั้ง 14 ทีมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับสัปดาห์หน้าเราก็มาลุ้นกันว่าเตยหัตถยา บำรุงสุขน่าจะได้ลงแล้วนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้เห็นลงไปวอร์มเบาๆกับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่ายังกระโดดไม่ได้นะครับ ส่วนเจเจนุสลาต้อมคำก็ได้ลงประเดิมเกมแรกในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คาดว่า น่าจะมีโอกาสได้เห็นนุสลาต้อมคำลงเล่นอีกนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ทุกครั้งที่เธอลงแข่งขันนะครับ หวังว่าพวกเธอจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาช่วยพัฒนาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจ Sports นะครับด้วยการกดติดตามกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ